สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ <coughs> สวัสดีสมาชิกนะครับ ทุกระดับ นะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมรับฟังที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ และ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ นี่ ทุกท่านนะครับกำลังรับชมรับฟังอยู่ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับทุกๆคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับ ก็ย้ำคำเตือนนะครับว่า ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอปไม่มีการแนบลิงก์ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้น นะครับ ตัวเลขนะครับเป็นเลขมงคลเป็นเลขนำโชค นะครับ ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ <coughs> ที่สำคัญนะครับ ตัวเลขเนี่ยไม่ใช่เลขที่เกิดจากการคำนวณไม่ใช่เลขสูตรนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังในส่วนนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลนะครับ ของ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ถูกกฎหมายของเวียดนามหรือที่เรียกว่าฮานอย นะครับประจำวันที่สิบเอ็ด ก่อนที่จะวันที่สิบเอ็ดครับเรามาดูวันที่สิบกันก่อน นะครับวันที่สิบกันก่อน นะครับ วันที่สิบครับ ผลตามนี้ ดูที่ผมพิมพ์ให้ผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับผมจะพิมพ์ให้ในโพสต์ชุมชนนะครับ ดูครับ นี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นครับเด่นศูนย์นะครับ ศูนย์นี่ก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามเนาะแล้วดูศูนย์ดูเลขศูนย์มาครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก อืม <laughs> ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามผมให้ออกศูนย์ สี่กับศูนย์ หกครับ พอสามครับดูออกแปด สาม หก สามดูผมให้สามครับ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สองโอ้ นะครับ เสียดายครับ นะครับเสียดายจัดนะครับแต่ตัวเด่นก็มานะครับเลขศูนย์ก็มาสองรอบนะครับ อันนี้คือเลขทูบมาหรือเปล่าเลขทูบมาไหมเนี่ย ทุกคน ยังนะยังนะ ลุ้นเบิ้ลด้วย ไปหามซะงั้นนะครับกับเบิ้ลหน้าซะงั้น ยังนะครับเลขทูบยังนะ หกสามมีไหมไม่มีนะครับ ศูนย์หกไม่มี แปด แปดเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์สี่ สองหนึ่ง แปดสาม ยังนะครับเลขทูบยังนะครับ มาแต่เลขสองนะครับตอนนี้ตัวเด่นนะครับสำหรับเลขทูบ อืมนะทีนี้เรามาดูในนี้กัน ตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเอเลขเลยครับทุกคน เลขหกครับมาสองรอบเลยครับหกสามครับ หกศูนย์ครับโอ้โหเต็มเครื่อง ผมบอกแล้วถ้าไม่คิดอะไรมากก็ใส่ในนี้นะครับ เอามาดูกันรอบรอบแรกครับสี่โมงแปดแปดสามสองหนึ่งครับ เลขสามมาไม่มีสามแปดอีก อ่ะหกโมงครับ สามหกสาม ศูนย์สี่ สามหกครับ นี่สามหกด้วย ดูทุกคน ต่างกันตัวเดียวเนี่ยเนี่ยก็สองศูนย์หกทำไมไม่เป็นสามศูนย์หก <laughs> นะครับเออ อืม มาหกสามศูนย์สี่ไม่มีเนาะแต่มีตามเวลาคือเลขศูนย์นะครับ หนึ่งทุ่มครับ สอง ศูนย์หกครับ แปดเจ็ดครับศูนย์ เจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด ศูนย์หกไม่มีเลขเก้าครับ นอกนั้นมาทุกอันนะครับ เลขหก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาสองครั้งเลย นะครับ ทีนี้ไปดูกันต่อ ของวันที่สิบเอ็ดนะครับเลขมงคลจะมีตัวไหนบ้างนะครับของสลากกินแบ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่ถูกกฎหมาย อันอื่นถ้าไม่ได้ออกรัฐบาลเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ อันนี้เป็นของประเทศเพื่อนบ้านเนาะ วันที่สิบเอ็ดนะครับ วันที่สิบเอ็ดจะมีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ศูนย์ครับ ศูนย์เนี่ยจะมาจะมารอบไหนและมากี่รอบแค่นั้นเราไปลุ้นนะฮะ ตัวแรกคือเลขศูนย์นะครับ ต่อมาครับ เลขสาม เลขสามนะครับ หนึ่ง เจ็ด โอ้โหเลขเจ็ดหางยาวเลยครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด สามสอง สามสี่ สามเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดอีก ทีนี้มาดูตัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ เก้าสิบเก้า เห็นไหม พูดถึงนี่น่าจะย้ำเลยเนาะ มีใครย้ำไหม ของวันที่ สิบ เนี่ยนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เห็นไหมครับ ดูวันนี้จะมีตัวไหนนะ ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด เอาลืมเขียนตัวนี้ให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องเขียนก่อน ต้องเขียนตัวนี้ก่อนนะครับ หนึ่งสามสี่ สามเจ็ด เลขสี่ครับ จุดเก้าเหมือนเดิมครับ เราดูนะครับ เลขสี่จะมาไหม นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ